หนังสือ ภัยธรรมชาติ ผู้แต่ง พระอาจารย์ปัญญาพิสารเถร วงเล็บ พระอาจารย์ทูล ขิปปปัญโญ เรื่อง ภัยธรรมชาติ พิมพ์ครั้งที่สาม วงเล็บ สองห้าห้าสาม พระอาจารย์ปัญญาพิสารเถร พระอาจารย์ทูล ขิปปปัญโญ วัดป่าบ้านค้อ ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี คำปรารภ หนังสือเรื่อง พุทธวงศ์ อายุขัยของมนุษย์ ภัยธรรมชาติเล่มนี้ ข้าพเจ้าได้เรียบเรียงขึ้น เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษา และพิจารณาเปรียบเทียบกับสถานการณ์โลกในปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นตามสถานที่ต่างๆทั่วโลก ภัยธรรมชาติประเภทต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น จะมีความรุนแรงมากขึ้น ที่ยังไม่ทันได้เกิด ก็จะเกิดในไม่ช้านี้ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยเป็นไปตามธรรมชาติในตัวมันเอง ไม่มีใครมีอำนาจควบคุมหรือบังคับสั่งการอะไรได้ หากท่านผู้อ่านได้รับทราบเรื่องราวที่มีในหนังสือเล่มนี้ และเกิดมีข้อสงสัยประการใด สามารถติดต่อสอบถามกับข้าพเจ้าได้โดยตรง ข้าพเจ้ายินดีที่จะให้ความกระจ่างในทุกเรื่องที่ได้เรียบเรียงลงในหนังสือเล่มนี้ ผู้มีปัญญาย่อมไม่ตั้งตนอยู่ในความประมาท สิ่งที่ผ่านมาก็ผ่านไปแล้ว ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ขอให้ทุกท่านได้ใช้เวลาที่มีอยู่ สร้างบุญกุศลบารมีตัวเองเอาไว้ให้มาก พวกเรามีโอกาสได้เกิดมาในยุคสมัยที่พระพุทธศาสนายังคงความบริบูรณ์อยู่ จงพากันตั้งใจหมั่นสร้างเสริมบุญบารมี ทาน ศีล และภาวนาให้ถึงพร้อมอย่างเต็มที่ เพื่อเป็นเหตุ เป็นปัจจัย นำพาท่านทั้งหลาย ข้ามพ้นวัฏฏะ อันเต็มไปด้วยความระทมทุกข์ ไปสู่ฝั่งพระนิพพาน ดังที่ได้ปรารถนาไว้ โดยเร็วพลันด้วยเทอญ พระปัญญาพิสารเถร วงเล็บ พระอาจารย์ทูล ขิปปปัญโญ สารบัญ พุทธวงศ์ หน้าหนึ่ง อายุขัยของมนุษย์ หน้าเจ็ด ยุคศาสนาพระศรีอริยเมตไตร หน้าสิบห้ ยุคภัยธรรมชาติที่รุนแรง หน้า สิบเก้า วาตภัย อุทกภัย ธรณีภัย หน้า ยี่สิบห้า อัคคีภัย มลพิษภัย โรคภัย อาหารภัย โจรภัย หน้า สามสิบเอ็ด จุดจบของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน้า สามสิบแปด บทสรุป หน้า สี่สิบสี่ พุทธวงศ์ ความเป็นอยู่ของโลก มีความเป็นมายาวนาน มนุษย์ที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ก็มีความเป็นอยู่ที่ยาวนานเช่นกัน โลกนี้เกิดขึ้นมาแต่เมื่อไร มนุษย์ก็มีอยู่ในโลกนี้มาแต่เมื่อนั้น มนุษย์สามัญชนธรรมดาจะไม่มีใครรู้ได้ ผู้จะรู้ความเป็นอยู่ของโลกและหมู่มนุษย์ได้ มีเฉพาะพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้น เพราะพระพุทธเจ้ามีญาณหยั่งรู้ในเรื่องของโลกและมวลหมู่มนุษย์ได้อย่างแจ่มแจ้งถูกต้องชัดเจน หลายๆท่านได้ศึกษาตามหลักวิทยาศาสตร์มาอย่างไร ก็ได้คำนวณคาดการณ์ไปว่า โลกได้เกิดขึ้นแต่เมื่อนั้น หมู่มนุษย์ได้เกิดขึ้นในยุคนั้นยุคนี้ไป มีหนังสือออกเผยแผ่ให้คนทั้งหลายได้รู้กันทั่วโลก และมีคนทั้งหลายให้ความเชื่อถือว่าเป็นความจริงอย่างนี้ และมีเหตุผลต่างๆ เอามาเปรียบเทียบ เป็นข้อคิดให้เชื่อตาม จึงเชื่อกันไปตามพวกฝรั่งที่เขียนเอาไว้ และยังมีความเข้าใจว่าในจักรวาลอื่นหรือดาวต่างๆ อาจจะมีสัตว์หรือมนุษย์ต่างดาวพอที่จะไปสัมผัสได้ จึงพากันใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์อันทันสมัยเพื่อออกสำรวจดูตามความเข้าใจของตัวเอง พากันออกสำรวจมานานปี ก็ไม่มีมนุษย์ต่างดาวตามที่เข้าใจแต่อย่างใด ผู้ไม่มีเหตุผลอื่นเพื่อการศึกษาก็มีความเชื่อตามๆกันไป เพราะเชื่อตามความวิจัยวิเคราะห์ของพวกฝรั่งที่ได้คำนวณเอาไว้ ในบางเรื่องพอเชื่อได้ ในบางเรื่องเชื่อไม่ได้ ถึงข้าพเจ้าจะยกบุคคลขึ้นมาเป็นองค์ประกอบที่ชอบด้วยเหตุผล หลายๆคนก็จะไม่เชื่อถืออยู่นั่นเอง และมีความสงสัยไปว่าเป็นไปได้อย่างไร เพราะในยุคนี้มีน้อยคนที่จะรู้ประวัติของพระพุทธเจ้าทั้งหมดได้ ข้าพเจ้าเองก็ได้ศึกษาประวัติของพระพุทธเจ้ามา ถึงจะไม่รู้ทั้งหมดในคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็พอจะนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาอธิบายให้ท่านรู้อยู่บ้าง ขอให้ท่านได้รับรู้กันด้วยเหตุและผล เรื่องที่ข้าพเจ้าจะนำมาอธิบายให้ท่านรู้ในขณะนี้มีเหตุผลเชื่อถือได้เพียงใด ให้เราทั้งหลายใช้ปัญญาพิจารณาตรึกตรองดู ก็จะรู้ด้วยเหตุผลว่า โลกและมนุษย์มีความเกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันมีความยาวนานเท่าไร ให้จินตนาการดูก็จะรู้และมีความเข้าใจในโลกมนุษย์นี้ได้เป็นอย่างดี มิใช่ว่าจะเชื่อตามคนอื่นไปเสียทั้งหมด สิ่งใดควรเชื่อถือได้ หรือเชื่อถือไม่ได้ ต้องใช้เหตุผลของตัวเองเป็นหลักสำคัญ ไม่เช่นนั้นจะเป็นนิสัยเชื่ออะไรที่งมงายไร้เหตุผลตลอดไป ในโลกนี้มีพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่มีญาณวิเศษ รู้เห็นว่าโลกทั้งสามนี้เกิดขึ้นแต่เมื่อไร พระสาวกทั้งหลายไม่มีญาณหยั่งรู้เหมือนพระพุทธเจ้าได้ ที่เรียกว่าโลกวิทู เป็นผู้รู้แจ้งโลกทั้งหมด รู้ความเป็นมาของโลกในอดีตถึงปัจจุบัน และรู้ความเป็นไปในเรื่องอนาคตของโลกนี้อย่างทั่วถึง ความรู้แจ้งโลกนี้จะมีเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้น บรรดาพระอริยสาวกทั้งหลายมีปัญญาญาณในการละกิเลสเท่านั้น พระพุทธองค์จึงเป็นครูสอนเทวดา มาร พรหม และมนุษย์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ในโลกนี้มีอยู่แสนโกฏจักรวาล โลกที่พวกเราอาศัยอยู่ในขณะนี้เป็นจักรวาลหนึ่งที่ตั้งอยู่ในท่ามกลางของแสนโกฏจักรวาล และมีจักรวาลเดียวเท่านั้นที่มีสัตว์ประกอบด้วยธาตุสี่อาศัยอยู่ได้ สัตว์ที่มีธาตุสี่มีการสืบพันธุ์ต่อกันได้ มีอาหารการกินที่สมบูรณ์ จะมีเฉพาะโลกมนุษย์ที่อาศัยอยู่แห่งเดียวเท่านั้น ในจักรวาลอื่นไม่มีสัตว์ที่มีธาตุสี่อาศัยอยู่ได้เลย เพราะจักรวาลอื่นไม่มีพืชพันธุ์ธัญญาหารให้สัตว์โลกที่มีธาตุสี่อยู่กินและสืบพันธุ์ต่อกัน เหมือนโลกมนุษย์แต่อย่างใด ในจักรวาลอื่นเป็นเพียงจิตวิญญาณที่มีกรรมดี กรรมชั่วไปอาศัยอยู่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น เมื่อถึงกาลเวลากรรมที่ทำไว้ได้หมดไป ก็จะได้กลับมาเกิดใหม่ในโลกมนุษย์นี้อีก จึงเป็นวัฏจักรหมุนเวียน เกิดตายในโลกนี้ไม่มีที่สิ้นสุดได้ เรื่องของกรรมในศาสนาพุทธไม่เหมือนศาสนาอื่น ที่ทำกรรมชั่วเอาไว้แล้ว ทำพิธีล้างบาป ตายแล้วได้ไปอยู่กับพระเจ้าตราบชั่วนิรันดร์ หลักของศาสนาพุทธไม่มีการล้างบาป ผู้ทำบาปต้องได้รับผลของบาป กรรมดี กรรมชั่ว เป็นตัวกำหนดให้เป็นไป เมื่อหมดผลของกรรมดีกรรมชั่วแล้ว ก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เป็นวัฏจักรหมุนเวียนไปมาอยู่อย่างนี้ เว้นเฉพาะผู้สิ้นอาสวะกิเลสเท่านั้น ที่ไม่ได้มาเกิดในภพทั้งสามนี้อีกต่อไป พระพุทธเจ้าที่อุบัติเกิดขึ้นบนโลกนี้ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นจำนวนมาก ทุกพระองค์ล้วนแล้วได้มาอุบัติเกิดขึ้นในโลกมนุษย์นี้ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน หรือพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์อื่นๆ มีจำนวนมาก ทุกๆพระองค์ก็จะมาบำเพ็ญบารมีในโลกมนุษย์นี้ด้วยกัน เป็นปัญญาธิกะ สัทธาธิกะ วิริยาธิกะ ให้สมบูรณ์ในโลกมนุษย์นี้ และได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในโลกนี้เช่นกัน ฉะนั้น จักรวาลที่โลกมนุษย์อาศัยอยู่ จึงเป็นศูนย์กลางของจักรวาลทั้งหลาย ผู้จะทำกรรมดีกรรมชั่ว ก็ต้องทำในจักรวาลนี้ทั้งนั้น เมื่อทำกรรมดี จิตวิญญาณก็ส่งผลให้ไปอยู่ในจักรวาลอื่นๆ ที่เรียกว่า เทวโลก หรือพรหมโลก ในชั่วระยะหนึ่ง เมื่อบุญกุศลได้หมดไป ก็ได้กลับมาเกิดในโลกมนุษย์นี้อีก หรือทำกรรมชั่วเอาไว้ จิตวิญญาณก็จะได้รับผลในอบายภูมิ คือ นรก เปรต สัตว์ดิรัจฉาน อสุรกาย เมื่อกรรมชั่วหมดไป ก็จะได้กลับมาเกิดในโลกมนุษย์นี้อีก จึงเป็นวัฏจักรที่จิตวิญญาณต้องหมุนเวียนไปมาตามกรรมที่ทำไว้แล้ว เว้นแต่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอริยะ ผู้สิ้นอาสวะกิเลสได้แล้วอย่างสมบูรณ์เท่านั้น จึงไม่มีการเกิดในโลกทั้งสามนี้อีกต่อไป นี่เป็นหลักของพระพุทธเจ้าที่พร้อมด้วยเหตุและผล ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แล้วว่า ในโลกมนุษย์นี้หากมีการประดับประดาให้สุดสวย งามงอน เหมือนราชรถก็ย่อมทำได้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสต่อไปว่า คนเขลาเท่านั้นข้องอยู่ คนฉลาดหาข้องอยู่ไม่ เมื่อเราได้รับรู้ในคำตรัสของพระพุทธเจ้าแล้วอย่างนี้ เรามีความคิดเห็นเป็นประการใด ให้เราใช้ปัญญาพิจารณาตัวเองดูบ้าง อาจสำนึกได้ว่าเราเป็นผู้ฉลาด หรือเป็นคนเขลากันแน่ ถ้ารู้ตัวเองว่าเป็นคนเขลา เราจะฝึกสติปัญญามาสอนใจให้มีความฉลาดรอบรู้ตามความเป็นจริงได้อย่างไร ให้ใจมีความฉลาดรอบรู้ในหลักสัจธรรมเอาไว้บ้าง ถ้ารู้ตัวเองว่าเป็นคนเขลา เราจะหาวิธีฝึกใจให้มีความฉลาดได้ ถ้าเข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้ฉลาด โอกาสที่จะเป็นคนเขลานั้นมีสูง หายากมากที่คนเราเกิดมาจะมีความฉลาดมาพร้อมกัน จะต้องมีความเขลาติดตัวมาด้วย แล้วฝึกความฉลาดให้เกิดขึ้นในภายหลัง หรือเหมือนคนที่เกิดมาจะมีความดีถูกต้องไปเสียทั้งหมด ย่อมเป็นไปไม่ได้ ทุกคนย่อมมีการทำผิดและพูดผิดมาก่อน แล้วนำมาเป็นบทเรียนเพื่อแก้ไขตัวเองให้มีการทำและการพูดที่ถูกในภายหลัง พระพุทธเจ้าเอาสัจธรรมมาสอนในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย มิใช่ว่าพระองค์จะเอามาจากที่อื่น เพราะสัจธรรมความจริงมีอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ว่าสิ่งนี้เป็นธรรมจึงได้เกิดความหลงและเกิดความเข้าใจผิด คิดว่าสมบัติทั้งหลายเป็นของของเรา จึงเอาสมบัติของโลกมาทับถมใจตัวเองให้เกิดความทุกข์ หรือเรียกว่าแสวงหาความสุขในเหตุที่เป็นทุกข์ ฉะนั้น พระธรรมจึงเป็นของเก่ามีมาพร้อมกับมวลหมู่มนุษย์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ผ่านมาก็เอาสัจธรรมความจริงที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทั้งหลายนำมาสอนให้หมู่มนุษย์มีความรู้เห็นที่ถูกต้องในความจริง จึงเรียกว่าพระพุทธเจ้าได้ค้นพบหลักสัจธรรมในหมู่มนุษย์ แล้วสอนให้ทุกคนดูสัจธรรมที่มีอยู่ในตัวเอง เมื่อรู้เห็นสัจธรรม ก็รู้เห็นในตัวเองว่าทุกอย่างมีความเป็นจริงอย่างนี้ด้วยสติปัญญาเฉพาะตัว